สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มส่องสาวน้ำบ้านนาทักทายสบายดี หลังจากที่พักกันกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยน้องเนยบาทเนี่ยอยู่บ่ได้อีกแล้วมาชวนเฮาไปอีกแล้วไปนะแม่น้ำไปน้ำเฮาหน่อยนะอยู่สิไปซ้ายว่าไปหากลกบกลเขียดว่าสันพาเฮาไปแหน่อ้าวว่าให้จับซ้ำบ่ลูก
เห็นกล่องจับมันบ่เห็นกล่องให้จับ
อ๋อเห็นกล้องบ่อยากให้จับโลดไปจับอีไซเด็กไปซะไปบ่าวดาวกับท่าแม่พี่น้องบ่าวดาวนี่ยังบ่กระปี้กระเป๋าคือเก่ายังมีวิดไข่อยู่ก็เลยบ่ได้ไปว่าสิไปกันสองคนกับน้องเนยกำลังพันยังเพิ่นเนี่ยอยู่บ่บ่ค่อยอยู่นิ่งดอกเป็นหยังก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามภาษาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องเนยเฮ็ดหยัง
นี่ป่าลุง
มื้อนี้น้องเนยสิไปไส
ไปหาคุยเขียดไฟ
ไปหาควายเขียดทรายขุดขุดหยังอีก
คุณกบ
กระปูเอาอยู่
เขาบอกเอา
เอาโดยไปซะพากันไปสองคนพี่น้องเอ้ยได้หรือบ่แหละไปลุ้นนำกัน
อ้าวไปยักกินนมเลย
หืมใส่เด้อกินนมเลย
ไม่อยากหนูนะคน
อือโอ้ยงัวหน่อยเฮาพี่น้องเอ้ยเต้นดองๆอยู่พูตัวใหญ่ไว้ขนาดประมาณสี่เดือนได้สี่หรือสามเดือนนี่แหละงัวก็ได้
สามเดือน
แม่นบ่
ยังไงบ้างมาลูกพี่คุณกบจ้าจ้า
อ๋อ
ตอนหนึ่งไม่เวลาจ้า
สิมานอยู่บ่จ้า
หาอยู่ได้จ้า
โอ้ยได้จักโตแล้วจ้ามาแล้วจักโตเอามานแล้วได้เด้อกำลังกินนมอยู่ตอนนี้กำลังปั๊มนมกับแม่กินนมคือเสือเสือไปป้าไว้อยู่เทียงว่าซะขอเอาเสือเริ่มคุดแล้วเด้อปลาลุงเอ้ย
หนุ่มๆนะ
ยังนุ่มๆเนาะแม่นกบบ่จ้า
เอ้ยนี่เป็นเนื้อแผล
อืม หูมันเกลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้หาหูเกลี้ยงๆหาหูเป็นตะคือมีกบโลดคน
กบแผล
คือทำกบแทบบัดนี้อุ้ย
มันกระบอก
มันอยู่บ่เนาะ
มันก็เกี้ยงอยู่แล้ว
คันน้องเนยได้กบตัวหนึ่งนี่พาไปบุญมานะบ่เลยนะเอาเบิ่งสิได้หรือบ่ได้เนาะ
มันกำลังสุด
ชุดเลย
ชุดเลย
โอ้ยกระปูกระบ่ได้
หาก่อนหาก่อน
เบิ่งเขาสิลองขุดเบิ่งคุยนี่พี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง
เจ็บจมูกนะพัน
ขุดกระปูจนยาวพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่กระปุนตั้งแต่เขียดทรายสามโตสี่โต
แล้วก็ลงมาห่วยบ้านนี้มาห่วยน้ำมงห่วยใหญ่บ้านน้ำมง กระปูกันขุดผู้ได้กะลุอัน
ชุดชุด
เลิกเลิกนั่นน้องเนยเนาะ
เออชุดชุดแต่นี่ให้ได้สามโตเขียดหมูให้เล่นได้
ถ่ายเดี๋ยวจะโตแล้วนี่นะมาเบิ่งดู ถ้าก็มาหอดหวยพี่น้องเอ้ย ใช่ลูก
เขียดหนู
โอ้เพิ่นได้เขียดน้อยกับเขียดทรายเด้อ ทั้งเบิดเป็นจักโต
สามโต
สี่โต อืม
นี่ไหนจะตักตัว
ได้ตัวเดียวลงนะแม่นำ
นังหนักปวดตัด
อืม
ปลาดุ้งคุยเสียซานั่งลงเลยนะจ้า
น้องน้อยมันอยู่ป่ะจ้า
มาเด้อจ้า
มันเด้อจ้าได้สี่โตแล้วจ้า
ได้ที่โตเลยเด้อจ้า
จ้า ลองเบิ่งเพิ่นสิมานบ่ อ้าว ได้บ่เนาะ
เขาถ่ายคลิปเราอยากได้
โอ้ยคันถ่ายให้ปลาลุงเบิ่งก็บ่เห็นโลด
ลูก
ไปดอกซะ เฮาก็มาควายเบิ่งเขียดทรายเฮานี่เห็นแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง นี่เขียดทราย
พี่น้องเห็นเลยตัวสองตัว
สองตัวอันนี้ควายเบิ่งดู
มันคือเราเห็นนะ จะเดือดเลย
อะไรเห็นบ่
เห็น
ค่อยๆ
โอ๊ย
มันไหลเห็นเนาะมันจะพังสั้น มันหาดที่เฮาควายอยู่รุมน่ะมันบ่มีแล้วมื้อนี้ น้ำท่วมมันเบิดเลย โอ้ยเป็นตาได้อยู่บ่เนาะจีเนยควายนี่
อาชีพจะอยากได้ไหมวะ
เออหยุดก่อนซะ บ่ถ่ายดอกซะ
เอาเมื่อจังไทย
โอ้เมื่อจังถ่ายปลาลุงเบิ่ง
ยกขีดจังไทยให้ด้วยลุงเบิ่ง
อ้าว
เอาขีดไป แล้วค่อยเราจะมาแกะตัวอีก
พี่น้องเอ้ยลงเลยบ่เห็นนี่
อี
เพิ่นควายลงมาหรือเพิ่นถิ่มไว้ได้นี่
เฮา
นี่ในสามโตเลยของเฮาอ้วนๆเลยนี่ นี่มันอยู่ในนี่พี่น้อง
เฮาแม่ของเฮาข่อย
เอาซะ เอาเอาให้อะไร
เอ๊ะ
เอาให้อะไร เอา
เข้าใจเด้อ
จ้า ตาบดีเฮ้ยผ้าควายลาย
ไปฮะ
น้องเนยเป็นหาโต แม่น้ำเป็นสองโต งานอยู่บ่เนาะ เขากับควายคือกันเจ้าควายคอยควายเอา สุกไผมันมันฮะ
เฮ็ดแต่หมอง
ตามีแท้น้องเนย
เฮ็ดแต่หมองมัน
มันเป็นตะหม่องมัน
เอาได้อีกแล้ว
อ้าว ได้อีกเลย
ยึดก่อนได้
หยุดกล้องก็ได้โลด ตัวไหนตัวใหญ่ แล้วหักขาไปที่ลูก หูแล้วเนยควายไปออมใส่ผักซี่เฮาเด้ ผักซี่ตัวเฮาปลูกไว้เด้
เลย
ไว้ดีๆซับมันได้เห็นนะ
โอ้ย
ไว้ พี่น้องเอ้ยเห็นเขียดกระข้ามเลยคุบ นี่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 
นี่
คุบคุบอุ้ย
ของน้องเนยนี่นี่
ของน้องเนยให้น้องเนยอีกเลย เอาเอารถซะ
เฮ้ยก็ได้สามตัวเลยดิ
โอ้ยไปเขียดกระข้ามพี่น้องเอ้ยโอ้ยเหี่ยว
นี่ บอก
อย่าให้มันไปได้
ให้น้องของน้องเนยเห็นได้นี่ค่ะวะ
อ๋อโดยของน้องเนยเห็นน้องเนยตาดี
ได้นี่ค่อยว่านี่
โดยโดยโดย
ว่าไม่นี่นะ
โอ้ไปใส่ของไว้มันสิไป แกก็ข้ามและเสบ ไปเลยพี่น้องเอ้ยของไพ่ของมันให้แม่น้ำนะก็บ่ให้ใส่น้ำอีกพี่น้องเอ้ยเฮาพี่พี่ของเฮากะหนึ่งเอาคัดแอลเฮาไว้ ของเฮา มันอยู่บ่จ้า คุบละ คุบคุบเอ้ย ให้แม่น้ำบ่ตัวนี้ เออตัวหน่อยให้แม่น้ำโลด
ได้ไหนจะก็ได้อยู่ดอก
เอาเลยขอบใจ ปุ้ยเลยตกน้ำตะปุ้ย น้ำห่วยก็ลายอะไรพี่น้องเอ้ยฝุ่น มาไกลายน้ำห่วย ขึ้นไปนี่สิเป็นต้นมะกอกได้เนี่ย น้องหลีกับน้องเนยก็เก็บได้อยู่ โอ้ต้นผักขี้เหล็กก็มีได้เนยนี่ โอ้ยว่ามาเลยอยากเอาผักขี้เหล็กได้เนาะ ใส่หนังใส่ไข่หมดแดงอู้แต่แสบ อันนี้บ่จ้า ไหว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 ขุดดีๆควายดีๆลูก ฮะ ได้อีกแล้ว ตัวหน่อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ปลาลุงเขียดทราย
ใช่
เขียดทรายตัวใหญ่เลยน้องเนยได้ โอ
เนี่ยแต่คือ้บอกว่าคุยมันนี่เขาได้อีกได้ตัวหนึ่ง
โดยเลยได้บอลได้เนี่ย ปุ่นบอลปุ้ยกับมาน้ำพี่น้องเอ้ยพอเป็นหมู่บ่เงาไปควายอยู่คุณนี่ละ อ้าว
ไป
ลุ้นนำกัน
เขาได้
เห็นอีกแล้วปะลุงนี่แค่ข้ามอยู่ในนี่เลยคุบคุบนี่ คุบคุบคุบบัง อืม ดีๆเลยมันไปเลย
ไอ้เนี่ยได้ตัวนี้
ฮะ
คนละตัว
อุ้ยนี่เขียดน้อยเขียดน้อยก็มีปะลุงนี่ นี่มันหนาวมันบ่อยากเต้นเด้อากาศหนาว ไปไปไปอ้อม
อ่ะ
ให้แม่น้ำบ่
อืมคนละโตกับเฮา
โอ้เลย
อันตัวนี้เจ้าเห็นตัวไหนเขาเห็น
ไม่ได้ให้ปลาลุงเบิ่งไกลๆดู
ไม่อยากไป
ถือเบิ่งดู นี
ทางพี่มั่น
ขามัน ขามันสีเหลืองๆปลาลุงเอ้ย
อ่า
อ่า
จับดีๆเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ
ตัวนี้เขาเห็นได้
คู่ไผ่แม่น้ำ
ไม่ใช่เลยเสียมเหรอโอ้ย
<laughs> ว่ายลืมหัดเชียมหรอบ่ ม่วนได้พี่น้องเอ้ยน้องเนยนะบอกเฮามานะมานะ อ๋อวิตามิน พานางมาเลย ก็ได้อยู่
ใส่เราไปดู
เห็นมาไหน
ใส่ใส่
คุบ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 
สีเด่น
ใส่มนต์พลัง โอ้ของไพ่ตัวนี้ไพ่เห็น
ของในน้ำ
เลยน้องเนยอยากได้อยุสา โอ้น้องเนยอยากได้โอ้ยเหนียวสิไม่นำ
เนี่ย
เอาเอาเสียมขโมยเสียมเข้าไป
เอ้า เฮ้ย
โอ้ย
ห้องหนาว
ยังไม่ได้ไปใส่หรอกพี่น้องเอ้ยยังอยู่บนเก่า ไปไปลุงบังดู มีเขียดบ่เอ้าเอามาอีกแล้วปะลุงโอ้ยดีใจเลย เอามาไม่ไม่มันสิไปได้อ นี
เฮ้ย่
คือตัวใหญ่แท้น้องเนย
โอ้ยมันเงียบสิกันเฮียง นี่
<laughs> นี่ ม่วนเนาะได้ได้ดูดูที่ม่วน ตัวหน่อยตัวใหญ่เอ้า สองคนมาหากินสิพ่อแกงอยู่บ่เนาะ แกงอ่อมใส่ผักชีเฮา ปุ๋ยตี้บ่ซอยเลยปุ๋ยนี่ปุ๋ยก็มานำ
อุ้ยบ่สวยเนาะ
โดย
ไอ้หนังได้หลายโตคือกัน
ในร้านตัวคือกัน อ่าเบิ่ง
บอกแม่วันนี้เจอบอกควาย
อ่ามันประมาณ
ของน้องนุ้ยเฮ็ดอีกแล้วเด้อ
ใช่ คูไปไว้ไว้ไว้มันจะไปได้ดีล่าอะไรเด้อ ไปแล้วบ่ได้กินได้นี่
แล้วมีแนวก็ได้เลย
บ่บ่ได้
เฮ้
ใบตอง ปูนเปื่อนนะพี่น้องเอ้ยเล่นดินทรายกับน้องเนยสองคน พอเราบอกมื้ออื่นแต่สิมานำมื้อนี้บ่สบาย ขอโตล่า อันนี้ขึ้นแนมขึ้นไปนี่ก็เป็นป่ายางพี่น้องป่ายาง
โอ้ยได้จะโตโอ้ย
หลายบ่จ้า
หมด
บ่ได้หลายบ่จ้า
โตคำโต ไม่น่าไม่เฮาหายไม่น่าลายโต
โดยให้แม่น้ำหลายโตเลยอุ้ยนี่อายุซื้อก็เห็นน้องเนย
อือ
อ้าวมันไหลมาแต่ใช่นี่ผมดูพี่น้องมันอยู่ในเขียดทรายนะ มันอยู่ในขี้ดินทราย บอกกับพิษไปเด้ มาให้แม่น้ำแล้วแม่น้ำเห็น
เอาเอาอะ
มา
แต่ก็มาได้หน่อยเนาะ
เอาเนยเอาซะซะ เอารถเลยนะ
เจ้าเห็นหนูตั้งหัวสิ
โดยโดยบ่ห้องดอกมันนี่
มาแม่
ก้อนน่ะได้เนยฮาปีนเอาหน่อใหม่นะได้หลายนะ เออ มากับน้องเนยสองคนสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง วันนี้ก็น้องหลีดก็ไม่ได้มาเพราะว่าน้องหลีดไปโรงเรียนบอกให้หยุดกับบ่หยุดพี่น้องเลย มากับมาคุยเขียดทรายได้แล้วนี่เขียดทรายจ้านี่ เขียดทรายไปออมใส่ ผักกาด คือสิแซ่บคิดอยากแน่ ไปไว้ไปอีกก่อน
ป้าลูกทักทายสวัสดีป้าลูกบัวสู่สู่คนส่งสาวหน้ามาหน้าจ้าจ้า
มือแล้วบางกล้องมาจังลูก น้องเนยเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาคุยเขียดทรายเด้อปลุงคุยเขียดทรายน้ำกันเด้อ ได้อยู่ปะเนาะ อุ้ยนี่ได้อีกแล้วนี่จ้า
ใช่แล้วเสียงกัน
นี่
นี
เขียดทรายตั่วใหญ่จ้า อ่าใส่ของไว้
เอสามเปอร์เซ็นต์
มาอยู่น้ำกัน สิมานบ่ ปุ๋ยเอ้ยแม่บอกนะปุ๋ยเอ้ย คอยควายแน่
ทำควายเบิดเด้อ
โดยบ่ควายเบิดดอก นี่ เห็นครับ นี่เบิดไปจากไหน
แค่เบิดเลยก็พอ
อุ้ยเก็บไปไปเร็วไปเร็ว โอ้ยไฟจ่อย มันเต้นออกมาจาก ปุ้ยปุ้ยปุ้ย เห็นอยู่บ่ปุ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันคืออึดแท้ไอ้เขียดนี่ เมื่อกี้นี่ได้อยู่ได้คงทำโตพุ่นนะนี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าได้ยินค่ะ
อืมทำไทยขีดจะบ่ได้
เขียดจะได้เนาะเขียดกูย่านกล้องบ่อุ้ย นี่ตัวหนึ่ง
ใส่ใส่ใส่
นี่ตัวใหญ่เลย
อืม กินตัวนี้
พี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วแต่หวยนะ ได้อยู่เขียดก็ได้ น้องนุ้ยก็มาพ่อฮู้ส่วนเมื่อกับเมื่อเดี๋ยวนี้ให้ก้นอีกก้อนมาใส่ อุ้ยกูหูใหญ่แต่ร้อยเบิ้งไปน้ำก้นมา
กดเอง
แต่สิมีกบแต่สิได้กบตอนเมื่อนี่บ่
โอ้ยตั้งแต่
บ่ได้ กบกับบ่ได้จักโต เขียดกันได้อยู่พี่น้องบ่หลาย พอได้แกงหน่อยหนึงนี่แล้วไปแล้วกูหูใหญ่แท้ลูก หมดนะ
เกี่ยวมันหน่อยเองนะ
ไปเบิ่งแม่น้ำก้น
ยัง
ยังว้าวะ คุณนะความขยันของนาง อย่าก้นซอยก็มาให้ก้นได้เด่น มีอยู่บ่จ้า
แต่ที่นี่
เฮาก็สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่มารับชมให้กำลังใจเนาะได้อยู่พี่น้องเขียดกบเขียดก็ได้ บ่ได้แต่กบเขียดน่ะได้อยู่จ้าไปพอกันใหม่เด้อ
ครอบครัวได้
กบมาได้จ้ะชุดความสามารถอึดอีหลีปีนี้ ยอมรับเลย
ก็สิมีเด้
นี่